เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับฝั่งของโปลิศเทโรเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มได้เลยครับบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีดำครับ ขณะที่เจ้าถิ่นพัทยาอยู่ในชุดสีฟ้าเลยครับเอาละครับเป็นฟรีคิกครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โขก แต่โขกเสยๆครับโดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูกโขกของ น่าจะเป็นทันเนตนะครับ ให้มาเอาละครับแล้ว มีโอกาสดึงเข้าขวาใหม่แล้วไหลมานะกรอบต้นซัดลูกนี้โอ้โห มัน control ให้เข้า
4 คะแนน เอาครับวนมาครับกุดับโป แล้วเปิดมามีโอกาสได้หมวกโอ้โห รับไปได้ครับทางชนินครับ เอาครับเกมบุกของพัทยาครับมาที่นารากร
หลุดไปไกลเลยครับ เปิดขึ้นหน้ามา ตั้งวันนี้ไม่มีอะไรคาเบโร่ โอ้เคลียร์มาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับพัทยาโปลิศเทโรยังทำอะไรก็ไม่ได้ครับเสมออยู่ 0-0
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับและกลับมาชมเกมนะครับในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เปิดมาแล้วโคกลูกนี้กดไม่ลงครับไม่เข้ากรอบ จังหวะโถมมา 2-3 คนครับแล้วน่าจะเป็นคูดักโปหรือ เปิดมาแล้วปุ๊บ คิดว่าเสียบเสาสองแล้วครับลูก น่าจะยิงเลยครับโมต้าหรือเปล่า มาแล้วขวาซัดลูกนี้ ขึ้นมันจะหลวดเลยครับแต่ข้ามคานไปนิดเดียว
โอ้โหจังหวะนี้เน้นแรงครับลูกยิงของเรซ่าแต่ว่า บอลเหินข้ามคานไปครับ เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งครับของพัทยายูไนเต็ด
ผมตั้งมาแล้วครับจะพลิกตรงนี้แล้วงัดมาไอริส นิด เกือบผิดเหลี่ยมครับน่า เปิดยาวขึ้นมาเอาแล้วถึงด้วยกันแล้วยิงเลยเรียบร้อยเป็น 1-0 โอ้โห สุดๆเลยครับลูกนี้อะไรครับให้เจ้าถิ่นขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหเป็นจังหวะมันจังหวะไม่จบเลยครับคาริบาเนส แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาด้วยนะครับจากทาง อนิพงษ์มาได้นี่คือเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับโชว์ให้เลยครับว่า แล้วเข้าขวาพอ
เปิดมาลูกนี้มงตั้งมาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ชนดื้อๆเลยครับคาเบโร่ แต่ก็ต้องเหลืองเอาเลยเหลืองแดงเลยครับโอ้โห
แล้วตัวนี้โอ้โหสีทวงเปิดมาแล้วจังหวะที่หม่งตั้งมาของเบน่าแล้วนี่ครับ จังหวะที่ชนินเนี่ยรับได้แล้ว
ที่เราเพิ่งหลบไปเอา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับเป็นชัยชนะของเจ้าถิ่นพัทยาครับเปิดบ้านเฉือนชนะโปลิศเทโรไป1-0
กับโดยได้ประตูจากคาริบานิสครับนาทีที่77นะครับ